เปิดกรุผีไทย โดย เหมเวชกร ตอน เรื่องใหญ่ อีกครั้งหนึ่งที่สโมสรวิญญาณแห่งวัดระฆังโดยเฉพาะกุฏิคุณนบ ต้องประชุมสมาชิกพร้อมกันโดยนายสมัยได้ไปพบเหตุการณ์อย่างหนึ่งขึ้นที่ท้องถนนสายยาวพร้อมกับประภาสีจึงต้องมาประชุมกันว่าเหตุที่พบนั้นจะช่วยกันแก้ไขอย่างไรได้บ้าง อาทิตย์หนึ่งเราได้นัดประชุมกันขึ้นที่กุฏิคุณนบโดยพร้อมองค์ประชุม ผมอุทิศเป็นผู้บันทึกการประชุม ท่านภิกษุนบเป็นประธาน ก็เริ่มกล่าวกับคุณสมัยให้บรรยายการพบเห็นต่อที่ประชุม อ้าวสมัยว่าไปเล่าให้ละเอียดทุกๆตอน ประธานกล่าว คุณสมัยนิ่งอยู่นิดหนึ่งแล้วจึงเริ่มต้น วันนั้นเป็นวันเสาร์โรงเรียนปิดผมกับประภาสี ได้กลับไปบ้านของเธอที่นครนายกเพื่อฟังข่าวต่างๆทางบ้าน หลังจากที่คุณชิดคุณชวนได้ทำการปราบปีศาจที่บ้านเธอแล้ว คุณสมัยเริ่มต้นช้าๆและชัดเจนเมื่อเหตุการณ์เกี่ยวกับปีศาจทางบ้านได้เงียบลงและเรียบร้อยดีเราทั้งสองได้กลับในวันอาทิตย์แต่ค่อนข้างเย็นมากเดินทางด้วยเก๋งส่วนตัวของเธอ พอออกจากบ้านหน่อยเดียวฝนก็เริ่มตกเพียงปรอยๆ พอถนนเปียกและลื่น พอตกค่ำเข้าแสงไฟรถทุกๆคันก็จับถนนเป็นแสงแวววาวไปหมด ใครขับรถเหรอ คุณนบถามอ๋อผมขับเอง คุณสมัยบอกประภาสีนั่งคุยมาข้างๆแม้ไอ้ฝนที่ตกปล่อยๆนี่ยุ่งยากแก่การขับรถนักมันลื่นจะทำให้เซผิดทางตัวบ่อยๆผมระวังซิแย่เลย ตลอดทางต้องตั้งข้อให้แข็งไม่ยอมเผลอ พอพ้นสายนครนายกเข้าสู่ทางใหญ่สายสระบุรี รถมากจริงๆเป็นรถออกจากพระนครสวนทางกับเราธรรมดาไฟรถสมัยนี้แรงจ้ารู้สึกว่าเกินต้องการมาก และต่างไม่หลีไฟให้แก่รถที่วิ่งสวนทางเสียด้วยยิ่งเขาวิ่งตามๆกันมาข้างหลังมากคันไฟก็สาดพื้นถนนที่ชุ่มฝนวาวับสะท้อนในตาไปหมดผมระวังนักหย่อนความเร็วลงเกรงว่าถ้าเกิดลื่นและล้อถลายไปตรงกับเขาเข้าก็ตายเท่านั้นเอง รถผมผ่านที่ตรงหนึ่งที่นั้นผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งนักเรียนที่โรงเรียนผมเหมารถไปเที่ยวลพบุรีและไปชนประสานงากันที่นั่น วันนั้นผมไปเที่ยวกับคุณอุทิศคุณมั่นที่น้ำตกนางรองขากลับมาเห็นซากรถสองคันพังทับกันอยู่ แม้จะเป็นเวลามืดผมยังเห็นนักเรียนหญิงคนหนึ่งโผล่หน้าออกมาจากรถพังนั้นพบหน้ากับผมและยังโบกมือให้ผม ภาพนั้นผมจำได้ติดตาครั้นวันนี้ผมขับรถมากับประภาสีผมจึงไม่ยอมมองที่ตรงนั้นและก็ไม่พูดอะไรให้เธอรู้ด้วยแต่ดวงตานั้นระวังรถสวนทางเป็นสำคัญมือเกาะพวงมาลัยมั่น รถจิ๊บบางคันวิ่งตามหลังผมมาแล้วเร่งเร็วปรือแซงขึ้นหน้าผมไปพร้อมกับเสียงเฮฮาของหนุ่มสาวหันหลังโผล่หน้าดูรถคันผมกันทุกคน ทำนองว่ามองรถที่ใช้น้ำมันตาเต่าน่าประหลาดและน่าโกรธที่มีหลายคันทำดังนั้น ยิ่งกว่านั้นไม่แซงผมไปเปล่าๆยังจะมีพวกเขาแซงขึ้นหน้ากันเองอีกทั้งๆที่กำลังแซงคันผมอยู่ผมต้องเบาเครื่องลงเพราะหนักใจเกรงการแซงของเขานั่นเองถ้าแซงไม่พ้นโดนกันเองเข้าก็จะกระเด็นสะท้อนมาใส่ผมเข้าอย่างแน่
สมัยเหนื่อยมาก เปลี่ยนฉันขับบ้าง
ประภาสีพูดโดยหวังดี ขอให้ฉันสู้ตลอดไป ผมตอบ ในระยะนั้นเองก็มีรถวิ่งสวนทางมาหลายคันล้วนแต่เปิดไฟแรงทั้งนั้นพวกคันหลังๆก็พยายามจะแซงขึ้นแต่ยังไม่กล้าขยับจะเบนหัวแซงอยู่หลายหนอยู่ผมมองดูอย่างใจหายถ้าเขาแซงกันไม่พ้นก็เวรกรรมอยู่ดีๆผมก็พลอยพินาศไปด้วย และในขณะเดียวกันนั่นเองก็มีแสงไฟพุ่งจ้ามาทางด้านหลังผมไฟสว่างจ้าชิดเข้ามาทุกทีทั้งๆที่เขาก็เห็นอยู่แล้วว่าถ้าขืนแซงขวาผมขึ้นไปก็น่าจะกินทางไปมากต้องประสานกับด้านโน้นแน่ ดูช่างเป็นยามฉุกเฉินซะจริงๆไฟก็จ้าแทบจะเผาเลนในตามอดไหม้ลงเหตุใดหนอคันหลังผมจะเร่งไปไหนพุ่งติดๆมาทีท่าจะแซงขวาผมขึ้นไปหาความตาย คันผมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรก็ขับไปเรื่อยๆในอัตราธรรมดา หนทางก็ไม่มีจะเบี่ยงหลบให้เขาแซงได้แต่ทันใดนั้นเองเหมือนผีหลอกครับ รถคันที่ตามหลังผมเมื่อแซงขวาไม่ได้ก็เกิดจะแซงซ้ายผมขึ้นมา รถคันที่ตามหลังผมเมื่อแซงขวาไม่ได้ก็เกิดจะแซงซ้ายผมขึ้นมามหาปลัยแล้วมันผิดทั้งกฎจราจรและฝ่าอันตรายยิ่งใหญ่ทั้งๆเห็นอยู่แล้วว่าข้างหน้าผมก็มีรถบรรทุกวิ่งอยู่อย่างไม่เร็วนัก คันผมขับธรรมดาไม่ช้าไม่เร็วและยึดทางของตนอย่างแน่วแน่ไม่ยอมกินทางไปทางขวาเกรงฝ่ายโน้นจะแซงกันเองเมื่อเป็นดังนั้นรถผมจึงเกาะแนวซ้ายจนชิดทางไม่มีทางจะให้คันหลังบ้าบอแซงซ้ายขึ้นมาได้ แต่ก็บ้าอย่างพินาศคันหลังผมเกิดแซงซ้ายจนได้ คันรถตกทางลงไปเพียงครึ่งเดียวใช้ความเร็วอย่างเหาะนั่นเองเกาะข้างทางอยู่โดยไม่พลิกคว่ำไปพอพ้นผมเขาก็ฉลับขึ้นข้างหน้าผมได้ ผมตกใจเหมือนหัวใจจะทะลักออกจากปากประภาสีร้องกรี๊ดอย่างปอดลอยผมรีบเบาเครื่องกลัวจะพุ่งเข้าจูบท้ายเขาอย่างแรง รถคันแซงอย่างบ้านั้นเป็นรถเก๋งจะเป็นชนิดใดดูไม่ทันแต่เห็นว่าเป็นเก๋งที่เล็กกว่าผมคันเขาจะเร่งไปอีกก็เร่งไม่ได้เพราะรถบรรทุกอยู่ข้างหน้าไฟแดงท้ายของเขาสาดแสงลงบนถนนเปียกก็เป็นประกายไฟจากเงาน้ำกินตาผมเหลือเกิน ขณะนั้นเองประภาสีได้ร้องกรี๊ดขึ้นอีกผมก็ร้องโอยขึ้นเหมือนกันเพราะไอ้รถบ้าคันหน้าเกิดอะไรขึ้นมาไม่รู้เกิดเบาเครื่องขึ้นมาเฉยๆคันผมวิ่งมาอย่างไม่นึกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเบาเครื่องไม่ทันก็วิ่งเสยกล้วมเขาให้ ประภาสีร้องดังก้องผมต้องหลับตาเพราะตกใจ แต่เปล่าเลยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น รถคันที่ว่านั้นไม่มีและผมก็ไม่ได้ชนใคร ใจผมวูบตัวชาประภาสีถึงกับเอนตัวเข้าเบียดผมลดความเร็วของรถลงเพราะใจสั่น ผีบ้าผีร้ายอะไรนี่ทำกับผมอย่างนี้ ผมต้องอ้าปากหายใจด้วยความเหนื่อย รถบรรทุกที่วิ่งข้างหน้าได้เร่งความเร็วแล้ววิ่งทิ้งคันผมไปจนไกลลิบลับ และชั่วเวลาติดต่อกันนั่นเองรถจิ๊บเล็กวิ่งสวนทางมาข้างหน้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหักคันฉลับวิ่งอยู่ลงข้างทางแต่ข้างทางมีน้ำเจิ่งอยู่อย่างดีก็แค่เปียกน้ำกันไม่มีการตายกันเป็นแน่ ผมเสียมารยาทและมนุษยธรรมหมดสิ้นไม่มีแก่ใจจะหยุดช่วยเหลือเพราะตัวเองหัวใจเหลืออยู่เพียงนิดเดียวปอดเต็มทนคุณสมัยหยุดเหล้าและดื่มน้ำส่วนประภาสีนั้นแม้จะได้ไปด้วยกันเห็นมากับตาด้วยกันแต่มิได้พลอยเล่าเหตุนั้นแข่งกับคุณสมัยเพียงแต่ยิ้มน้อยๆและโคลงศีรษะ นี่แหละครับ คุณสมัยพูดต่อผมว่ามันมาจากการล้มตายกันในท้องถนนมากต่อมากเข้าวิญญาณก็ลอยล่องกันทั่วๆไป เวลาใครนึกสนุกขึ้นมาก็หยอกล้อพวกรถที่วิ่งวิ่งกันมาเล่นสนุกสนุก แต่มันก็เป็นภัยอยู่ไม่น้อยถ้าปอดไม่ดีก็ตายกัน ในการประชุมของเราครั้งนี้อยากจะทราบว่าพวกเราจะมีช่องทางอะไรช่วยเหลือแก้ไขกันได้บ้าง มีทางอะไรที่จะอัญเชิญวิญญาณเหล่านั้นให้ไปผุดไปเกิดเสียได้ เราไม่มีทางจะเชิญเขาไปเกิดได้คุณนพผู้เป็นประธานกล่าว เชิญให้เขาอยู่ง่ายกว่าเชิญให้เขาไปเกิด อ๋อถ้าจะต้องร้อนถึงคุณชิดคุณชวนอีกกระมัง นายมั่นพูด อย่าลืมว่าการเกิดนั้นเขาเกิดกันโดยไม่รู้ตัวความจริงวิญญาณทุกๆดวงพยายามหลบหลีกการเกิดเมื่อเราอยากจะให้เขาเกิดก็เล่นไม้ดื้อเอาหญิงที่ตั้งครรภ์นั่งรถไปทั่วๆทุกถนนเพื่อเชิญหรือให้ความดูดดึงของก้อนโลหิตในครรภ์บีบบังคับดูดดึงให้ไปเกิด แต่ใครล่ะจะรู้ว่าหญิงที่เราหาไปนั้นก้อนเลือดในครรภ์เขาจะต้องการวิญญาณหรือยัง คุณนพอธิบาย นี่เป็นเรื่องยากขั้นหนึ่งแต่ขั้นสองนั่นเกี่ยวกับบุญและบาปเพราะเราไม่รู้ว่าก้อนเลือดนั้นๆเขาต้องการวิญญาณชนิดไหนกันเล่า เพราะในท้องถนนมีวิญญาณหลายประเภท เอาละสมมุติว่าเรากับเจ้าของคันรู้แล้วก็เจ้าของคันต้องการวิญญาณชนิดสุภาพเรียบร้อยซื่อสัตย์มีความกล้าหาญเที่ยงตรงและเอาอย่างยอดทั้งนั้น แต่ใครเราจะรู้ว่าวิญญาณดวงไหนที่ลอยอยู่จะมีสภาพดังที่กล่าวมานั้นจะได้มาสู่ครรภ์เขาสมดังเจตนาเราก็หารู้ไม่ ก็เป็นการสุ่มๆไปก็ย่อมเป็นบาปเป็นกรรมที่มอบของไม่ดีให้แก่เขาเพราะวิญญาณตามถนนน่ะร้อยพันแปด ทีนี้อีกด้านหนึ่งบังเอิญวิญญาณอีกหลายดวงเขายังไม่ต้องการจะเกิดเขายังต้องการจะอยู่อย่างว่างๆเป็นอิสระไม่ต้องการความกังวลยุ่งยากแต่เราไปทำการบังคับสุดแต่จะทำนองล่อหลอกให้มาเกิดเราจะบาปหรือไม่ คุณนพพูดอย่างเหตุผลที่แท้จริงที่ทั้งฝ่ายเขาและฝ่ายเราจะได้รับ ก็เห็นได้อย่างชัดแจ้งแล้วว่าลำบากจริงๆอย่างประธานว่า แม่เจ้าเอ้ยเช่นนั้นก็ต้องปล่อยเขาอยู่กันเกลื่อนถนนไปอย่างนั้น คุณสมัยคลาง เรื่องวิญญาณจะอยู่เกลื่อนถนนน่ะเป็นไปไม่ได้หรอกเมื่อเป็นดวงวิญญาณย่อมมีอำนาจลอยไปไหนได้ทุกแห่งฉะไหนจะมาลอยเกลื่อนถนนเล่าริมถนนกลางถนนจะมีอะไรเป็นเสน่ห์ให้เขาอยากอยู่ชั่วแต่นานๆเขาอาจจะผ่านมาบ้างบางคราวก็เกิดมาพบมาเห็นกันเข้าโดยบังเอิญมันยากยิ่งนักที่จะไปเชิญเขาเกิดเขาจะเกิดเขาก็เกิดเอง คุณนบว่า มันเรื่องใหญ่เสียแล้วคุณสมัย นายมั่นว่านอกเหนือฐานะเราเสียแล้ว ว่าไม่ได้นะมื้อหนึ่งโดนดีเข้าปะเอาแม่เหล็กดีๆก็อาจไปเกิดบ้าง คุณนบว่า